สวัสดีทุกท่านที่เป็นแฟนๆในช่องของ Smile Payakorn และสวัสดีท่านใหม่ๆที่เพิ่งจะเข้ามารับชมรับฟังกันด้วยนะคะ คลิปวิดีโอนี้เป็นคลิปการพยากรณ์อิทธิพลของดวงดาวที่จะให้ผลในช่วงวันที่ 1 ถึงวันที่ 15 ธันวาคม ปี 2567 ค่ะ ซึ่งนอกจากจะมีการขยับย้ายของดวงดาวแล้ว บทบาทของดาวก็จะมีบางดวงนะคะที่เปลี่ยนแปลงไป ดังนั้นเรามาเช็คเพื่อเป็นการวางแผนชะตาชีวิตให้กับแต่ละลัคนาราศีเพื่อความไม่ประมาทให้กับตัวคุณค่ะ อิทธิพลของดวงดาวจะส่งผลต่อตัวคุณอย่างไรบ้างนั้น เชิญรับชมรับฟังกันได้เลยค่ะ สวัสดีชาวลัคนาราศีมีนทุกคนทุกท่านนะคะ ชาวมีนท่านใดที่เช็คแล้วหรือว่าทราบแล้วว่าตัวเองนั้นเกิดอยู่ในลัคนาราศีมีน ก็สามารถฟังคลิปนี้ได้เลยนะคะ แต่ถ้าท่านใดยังไม่ทราบหรือยังไม่ทำการเช็คลัคนาเกิดของตัวเอง ก็สามารถดูจากวันและเดือนที่เกิดก่อนได้ค่ะ ผู้ที่เกิดในราศีมีนนั่นก็คือผู้ที่เกิดระหว่างวันที่ 16 มีนาคมไปจนถึงวันที่ 15 เมษายนโดยประมาณนะคะ ดวงชะตาของชาวลัคนาราศีมีนในระยะปักแรกของเดือนธันวาคม นั่นก็คือนับตั้งแต่วันที่ 1 ไปจนถึงวันที่ 15 ธันวาคม ปี 2567 นั้น คุณได้รับอิทธิพลจากดาวหลายดวงด้วยกันนะคะ ไม่ว่าจะเป็นดาวพระเสาร์ดาวเจ้าเรือนลาภะที่ก่อนหน้านี้นะคะ ได้มีการโคจรวิปริตผิดเพี้ยน ดาวพระเสาร์ก็จะเริ่มมีกำลังวังชามากขึ้นแล้วนะคะ เพราะดาวพระเสาร์เขามีการโคจรเดินหน้าเป็นปกติ ส่วนดาวพระพุธนะคะ ดาวเจ้าเรือนพันธุและดาวเจ้าเรือนปัตตนิของชาวลัคนาราศีมีน ยังมีการโคจรวิปริตผิดเพี้ยนนะคะ ก็อาจจะส่งผลต่อชาวมีนในแง่ของความรักนะคู่รักหุ้นส่วนคู่ค้าคู่สัญญาคู่ partner แล้วก็อาจจะส่งผลทำให้คุณเกิดความลำบากใจเกี่ยวกับสมาชิกในครอบครัวเป็นไปได้นะคะ ดาวพระอังคารดาวเจ้าเรือนกดุมภะและดาวเจ้าเรือนสุภะก็มีการโคจรวิปริตผิดเพี้ยนเช่นเดียวกันค่ะ ระยะนี้จะต้องรอบคอบให้มากเกี่ยวกับด้านการเงินการทอง อย่าละเลยการวางแผนทางการเงินนะคะ เป็นช่วงที่ชาวมีนไม่เหมาะที่จะให้ใครหยิบยืมเงินค่ะ ในระยะเดือนธันวาคมนะคะในช่วงต้นเดือนดาวพระศุกร์และดาวพระเกตได้มีการโคจรขยับย้าย ดาวพระศุกร์โคจรเข้าสถิตอยู่ที่ราศีมังกรมาอยู่ในเรือนลาภะของดวงชะตา เพราะฉะนั้นเรื่องการเงินเนี่ยสมัยมองว่าแม้จะมีรายจ่ายมาก แต่คุณก็ยังมีรายรับเข้ามามากเข้ามาเติมในกระเป๋า เข้ามาเติมในบัญชีของคุณทำให้คุณมีเงินใช้ไม่ขาดสาย ถือว่าเป็นมุมที่ดีสำหรับชาวลัคนาราศีมีนอย่างมากเลยนะคะ เรามาพิจารณากันไปในแต่ละด้านเลยนะ ชาวลัคนาราศีมีนในด้านการทำงาน ในช่วงเดือนสุดท้ายของปีเนี่ยคุณยังมีความยุ่งเกี่ยวกับการทำงานอยู่นะคะงานค่อนข้างยุ่งงานค่อนข้างเยอะต้องรับผิดชอบหลายสิ่งหลายอย่างบางทีมันไม่ใช่งานของตัวคุณเพียงคนเดียวอ่ะมันอาจจะเป็นงานของเพื่อนร่วมงานที่เขาแก้ปัญหาไม่ได้เขาหาทางออกไม่ได้เขาต้องเรียกคุณเข้าไปช่วยซ่อมแซมช่วยจัดการช่วยแก้ไขลักษณะนี้ก็เกิดขึ้นได้นะคะและชาวมีนบางคนนะอาจจะเป็นช่วงที่คุณกดดันตัวเองคุณอยากจะให้สิ้นเดือนนี้หรือปลายปีนี้คุณจะต้องจบอย่างสวยงามคือต้องทำผลงานให้ได้มากที่สุดก่อนสิ้นปีมันเป็นเหมือนแรงกดดันที่คุณเกิดขึ้นกับตัวเองเพราะดาวพระพฤหัสดาวเจ้าเรือนกัมมะดาวเจ้าเรือนประจำตัวของคุณก็ยังอยู่ในสถานะของการโคจรวิปริตผิดเพี้ยนมันมีบางอย่างที่มันไม่ได้ดั่งใจเกี่ยวกับเรื่องของการงานอยู่ชาวมีนจึงอยากแก้มืออยากแก้ไขค่ะอยากจะปรับให้งานของคุณมันดีขึ้นอยากจะให้หัวหน้างานอยากจะให้ผู้หลักผู้ใหญ่เขาเห็นถึงศักยภาพเห็นถึงความสามารถของคุณมันเป็นเหมือนแรงกดดันที่มีอยู่ในตัวคุณเล็กๆนะแต่ข่าวดีของชาวมีนคือโดยภาพรวมคุณจะแก้ไขปัญหาเฉพาะหน้าได้ดีนะคะคุณจะมีทักษะมีไหวพริบที่ดีในการรับมือกับปัญหาเฉพาะหน้าถ้ามีเรื่องราวใดเกิดขึ้นชาวมีนจะแก้ได้ไวมากแต่สิ่งที่เป็นปัญหาก็คือคุณกดดันตัวเองเนี่ยแหละค่ะและสิ่งที่เป็นปัญหาตามมาคือช่วงนี้จะเจอคนที่ทำให้คุณหงุดหงิดอารมณ์เสียมีคนเข้ามาก้าวก่ายมาจู้จี้จุกจิกกับเรื่องส่วนตัวหรือเรื่องงานของคุณมากยิ่งขึ้นเพราะในช่วงที่ดาวพระพุธและดาวพระอังคารโคจรวิปริตเนี่ยมันเป็นจังหวะที่ชาวลัคนาราศีมีนจะทะเลาะกับคนได้ง่ายหัวเสียได้ง่ายอารมณ์ร้อนใจร้อนแล้วบางทีอาจจะหลุดพูดคำพูดบางคำที่มันไม่น่ารักออกมาจนทำให้คุณถูกมองไม่ดีหรือก่อเกิดศัตรูดังนั้นต้องระมัดระวังในการวางเนื้อวางตัวนะคะ แต่ถ้าเป็นในแง่มุมของการทำงานสมัยมองว่าชาวลัคนาราศีมีนยังมีไอเดียโดดเด่นนะคะการคิดงานความคิดสร้างสรรค์การต่อยอดการใช้ไอเดียจะโดดเด่นมากใครที่เป็นพนักงานฟรีแลนซ์ใครทำงานอิสระใครที่ทำงานเกี่ยวข้องกับสื่อโซเชียลมีเดียสื่อออนไลน์ใครที่ทำการค้าการขายคุณจะมีหัวคิดอยู่ตลอดสมองของคุณมันไม่หยุดเลยนะคะมันคิดได้ตลอดเลยไอเดียใหม่ๆเข้ามาคุณจะจับสิ่งนั้นมาวางตรงนี้เอาสิ่งนั้นมาผสมกับสิ่งนี้ได้หมดนะชาวมีนสามารถเอาอยู่ในทุกๆสถานการณ์ สิ่งที่ชาวลัคนาราศีมีนจะต้องระมัดระวังคือปัญหาจากคนอายุน้อยให้ระมัดระวังการทะเลาะเบาะแว้งกับบริวารลูกน้องคนที่อยู่ภายใต้การปกครองการดูแลของคุณถ้าคุณจะต้องใช้ใครไหว้วานใครต้องคุยรายละเอียดให้ชัดเจนค่ะอาจจะมีปัญหาในเรื่องของการสื่อสารก็ได้นะคุณสื่อสารไปอีกแบบนึงคนรับสารก็ตีความหมายไปอีกแบบนึงหรือบางทีลูกน้องบริวารแข็งข้อมาถกเถียงคุณนะคะมากร่างใส่คุณแบบนี้ก็ได้ชาวลัคนาราศีมีนก็ต้องใจเย็นให้มากนะคะไม่ได้หมายความว่าถ้าเจอคนแบบนี้แล้วคุณต้อง โต้ตอบกลับด้วยความรุนแรงไม่ควรนะนิ่งไว้นะถ้ายิ่งโต้ตอบกลับเรื่องราวมันจะลุกลามกลายเป็นเรื่องใหญ่โต ระยะนี้จะเป็นช่วงที่ชาวลัคนาราศีมีน ได้รับความสนใจจากผู้คน ไม่ว่าจะเป็นคนที่อยู่ในสถานะเดียวกัน หรือคนที่อยู่ในตำแหน่งที่สูงกว่าคุณนะคะ เป็นจังหวะที่ผู้หลักผู้ใหญ่หลายคนหลายท่านเพ่งเล็ง แต่ไม่ได้เพ่งเล็งในแนวของการจับผิดนะ เหมือนกับว่าผู้หลักผู้ใหญ่เขามองดูคุณอยู่เพื่อที่จะรอให้โอกาสบางอย่างกับคุณ เขามองดูว่าคุณจะรับมือกับสถานการณ์ที่คุณเจออย่างไร เขามองดูว่าคุณจะแก้ไขหรือรับมือกับสถานการณ์เฉพาะหน้า แบบไหนแก้อย่างไร คือเขามองดูคุณอยู่นะว่าคุณจะจัดการอย่างไร เพราะฉะนั้นชาวลัคนาราศีมีน พยายามทำทุกอย่างให้เต็มที่สุดกำลังสุดความสามารถ ชาวมีนท่านใดที่อยู่ต่างแดนนะคะ ช่วงนี้คนจะเห็นคุณค่าคุณมากขึ้น จะถูกทาบทามนะคะมีเกณฑ์ถูกเรียกใช้ มีเกณฑ์ถูกไหว้วาน แต่ในขณะเดียวกัน ก็มีคนอยากจะดึงคุณไปร่วมงานด้วย เป็นช่วงที่คุณมีเสน่ห์นะในด้านการทำงานนะคะ ในแง่มุมการเงินการทองกันบ้างสำหรับชาวลัคนาราศีมีนในระยะปักแรกของเดือนธันวาคมนี้ เงินยังหมุนได้ดี มีเงินเข้ามาเรื่อยๆ แต่รายจ่ายก็ไม่น้อยเลยนะคะ รายจ่ายค่อนข้างเยอะมาก ดาวพระอังคารดาวเจ้าเรือนกดุมภะ โคจรวิปริตผิดเพี้ยน จ่ายไปกับเรื่องของสุขภาพ จ่ายไปกับเรื่องของการเดินทาง จ่ายไปกับเรื่องของบ้านรถที่ดิน บางทีก็มีเกณฑ์ซ่อมแซมบ้านรีโนเวทบ้าน ซื้อของตกแต่งบ้านหรือซ่อมแซมรถ หรือไม่เช่นนั้นก็จ่ายไปกับคนที่อายุน้อยกว่า อย่างเช่น ช่วงนี้มันเป็นจังหวะที่ลูกหลานอยากได้สิ่งนั้นสิ่งนี้มาขอให้คุณซื้อให้ คือรายจ่ายมันค่อนข้างเยอะ บางทีก็จะเป็นการจ่ายเพราะกิเลสตัณหาของตัวเองนะ ความอยากได้อยากมีสนองความต้องการของตัวเอง และในอีกส่วนหนึ่งก็เกิดขึ้นจากรายจ่ายที่คุณคาดไม่ถึง รายจ่ายที่คุณไม่ได้วางแผนมาก่อน อย่างเช่น สุขภาพ หรืออุบัติเหตุการเฉี่ยวชน หรือของเสียของพังของชำรุดที่มันเข้ามาแบบกระทันหัน คุณต้องซ่อมแซม คุณต้องซื้อใหม่มาทดแทนลักษณะนี้นะคะ ชาวลัคนาราศีมีน ในเรื่องของโชคลาภยังถือว่าโดดเด่นนะ เพราะดาวพระเสาร์ดาวเจ้าเรือนลาภะโคจรเดินหน้ามีกำลังวังชา แม้ว่าดาวพระเสาร์จะอยู่ในเรือนวินาศภพเรือนที่เสีย แต่มันมีเกณฑ์ที่คุณจะได้โชคได้ลาภมาแบบฟลุกๆ ได้มาแบบไม่ตั้งใจอะอะไรที่คุณตั้งใจมากๆ มันอาจจะไม่ได้มา ต้องบอกชาวมีนแบบนี้ อะไรที่คุณบังเอิญซื้อ อะไรที่คุณซื้อแบบไม่ได้ตั้งใจ อย่างเช่นตัวเลขที่คุณไม่ได้ชอบตัวเลขนี้ แต่ว่าให้คนอื่นหยิบเลขให้ มันอาจจะถูกเฉยเลยนะคะ ใครที่ชื่นชอบในการเสี่ยงดวงเสี่ยงโชคก็ลองดูนะ แล้วดาวพระศุกร์ก็ขยับย้ายมาอยู่ในเรือนลาภะด้วย มันมีเกณฑ์ที่จะได้สิ่งใหม่ๆเข้ามา โดยมากก็จะได้มาเป็นเงินสด สมัยมองว่าเป็นเงินที่มาจากการเสี่ยงดวงเสี่ยงโชค หรือเงินที่ได้มาจากความเสน่หาก็ได้ หรืออาจจะได้ทรัพย์ได้มรดกได้มาจากคนที่เขาจากไปแล้วก็ได้ ญาติผู้ใหญ่คนในครอบครัวที่เขาจากไป เขาอาจจะทิ้งมรดกบางอย่างไว้ให้คุณ หรือว่าได้รับการสืบทอดกิจการก็ได้ เพราะดาวพระศุกร์เป็นดาวมรณะ มรณะเข้ามาสถิตอยู่ในเรือนลาภะ โอ้โหได้มรดกอะได้หลักทรัพย์ชัดเจนมากนะสำหรับชาวมีนถ้าเป็นคนที่ทำงานประจำได้ตำแหน่งต่อจากหัวหน้างานที่เขารีไทร์ออกไปที่เขาลาออกไปอย่างนี้เป็นต้นนะคะโอกาสดีค่อนข้างมากสำหรับชาวลัคนาราศีมีนและก็มีเกณฑ์ที่คุณจะได้โชคจากการเดินทางด้วยนะคะ ในแง่มุมของความรักความสัมพันธ์ชาวมีนท่านใดที่โสดอยู่ ต้องระมัดระวังให้ดีนะช่วงนี้จะมีคนที่เขามีคู่อยู่แล้วเข้ามาคนที่เขาไม่ได้โสดจริงอะแล้วเขาอาจจะมาหลอกคุณว่าเขาโสดนะคะว่าเขาไม่มีใครแล้วเขามาจีบมาชอบแล้วคุณเผลอใจไปชอบเขาตอบอันนี้อันตรายมากเพราะว่าจิตใจของชาวลัคนาราศีมีนอยู่ในช่วงที่อ่อนไหวง่ายด้วยและบางทีเขาก็บอกตรงๆนะว่าเขามีคู่อยู่แล้วแล้วเขามาจีบมาชอบคุณแล้วคุณก็หักห้ามใจตัวเองไม่ได้กรณีนี้มันก็เกิดขึ้นได้เช่นกันดังนั้นชาวมีนคะพยายามทำทุกอย่างให้อยู่บนพื้นฐานของความถูกต้องจะดีที่สุดอย่าทำอะไรนอกลู่นอกทางอย่าผิดศีลผิดกฎผิดจริยธรรมไม่เช่นนั้นปัญหามันจะยุ่งยากมากๆคาราคาซังแล้วมันจะแก้ยากชาวมีนท่านใดที่ยังโสดอยู่นะขอให้คุณ ไปคุยหรือว่าไปสานสัมพันธ์กับคนที่เขาโสดจริงๆจะดีกว่านะคะ ท่านใดที่มีคู่มีคนรักอยู่แล้วเสน่ห์แรงเหลือเกินแม้กระทั่งว่ามีคู่ก็ยังมีคนเข้ามาจีบเข้ามาชอบอะนะคะให้ระมัดระวังเรื่องมือที่3ให้ระมัดระวังเรื่องบุคคลที่3ที่จะเอาปัญหาต่างๆมาทำให้คุณและคู่มีความสั่นคลอนกัน ให้ระมัดระวังความห่างไกลนะถ้าคุณและคู่อยู่ห่างไกลมันมีเกณฑ์เป็นไปได้ที่คนใดคนหนึ่งจะวอกแวกนะ เพราะความใกล้ชิดกับใครอีกคนหนึ่งอ่ะมันทำให้ความสัมพันธ์ที่เรามีอยู่ที่มันอยู่ห่างไกลอ่ะมันค่อยๆแผ่วเบาหรืออ่อนกำลังไปดังนั้นชาวมีนพยายามเจียดเวลามาหาคู่ของคุณมาเติมความรักให้กับคู่ของคุณนะคะต้องหาเวลาให้กันหน่อยนะคะ ในแง่มุมของสุขภาพกันบ้างค่ะสำหรับชาวลัคนาราศีมีนช่วงนี้ให้ระมัดระวังคนที่อยู่ภายใต้การปกครองการดูแลของคุณป่วยไข้ไม่สบายโดยมากแล้วมักจะไม่ใช่ตัวคุณนะคะแต่เป็นลูกหลานเป็นบริวารเป็นสัตว์เลี้ยงที่มีเกณฑ์ป่วยไข้ไม่สบายหรือไม่เช่นนั้นก็จะเป็นช่วงที่ลูกหลานบริวารหรือสัตว์เลี้ยงต้องจากไกลจากลาคุณแล้วทำให้คุณรู้สึกป่วยทางใจด้วยความคิดถึงคะนึงหาด้วยความเป็นห่วงเป็นใยคิดมากไปเองอย่างเช่นลูกต้องไปเรียนที่ไกลคุณก็กังวลไปเองว่าเขาจะอยู่ได้ไหมใช้ชีวิตยังไงอะไรอย่างเงี้ยนะคะมีความกังวลทางใจในแง่ของสุขภาพเนี่ยไม่ห่วงเลยในสุขภาพกายแต่ห่วงสุขภาพใจของชาวลัคนาราศีมีนมากกว่านะคะทั้งหมดทั้งมวลนี้ก็ถือว่าเป็นภาพรวมดวงชะตาของชาวลัคนาราศีมีน ชาวมีนท่านใดที่ได้เข้ามาฟังคลิปวิดีโอนี้ สมัยก็อยากจะให้คุณน้อมเอาพลังงานดีๆ กล่าวคำพูดดีๆต่อตัวคุณเอง หรือจะพิมพ์คำพูดดีๆมาใต้คลิปวิดีโอนี้ เพื่อเป็นการบอกให้สิ่งศักดิ์สิทธิ์ บอกให้เทพยดาฟ้าดินทั้งหลายได้รับรู้ว่า ต่อแต่นี้เป็นต้นไปคุณจะขอน้อมเอาพลังงานดีๆจากดาวทุกดวง เข้ามาเป็นแรงกระตุ้นเข้ามาเป็นแรงผลักดันตัวคุณ ให้คุณได้ประสบพบเจอแต่ความสำเร็จและราบรื่นค่ะ เจอกันใหม่คลิปหน้านะคะสำหรับคลิปนี้ต้องลาไปก่อน สวัสดีค่ะ